อุ้ยเกือบ โอ้เสียงรถเข้า
โอ้โหไอ้เหี้ยหลังคา กำลังบินไปหลังคาอะไรไปเนี่ยเฮ้ยฝั่งเป๊กมี กลาง นั่นแหละ หลังคาระเบียงน็อก
โอเคพี่พี่ยิงคน
สำหรับ
พี่ยิงน้อยตัวหนึ่ง
กำลังบินไปคาระเบียงแม่งยืนอยู่
อ้าว ตายเลยเหรอ
ซ้ำ ดูท่าทางเหมือนบอทเลยตัวบนหลังคา
ไม่รู้เพื่อนมันอยู่ไหน แต่ตัวแรกที่พี่ยิงอ่ะมันก็เอ้ย มองไม่ค่อยเห็นเลย
บ้านระเบียงห้องเล็ก
Marked a location.
เห็นเดินไปเดินมาแป๊บหนึ่ง หลังเข้า
เข้าอีก
เฮ้ยอันนี้ก็ยิงใบพัดเข้า เอาละ เดี๋ยวตัวบ้านระเบียง บ้านระเบียงน็อก
พลิกหลังลิง
น็อกสองน็อกสาม แม่งเลยมันเสือก
ขวาพี่ ขวาตัวซ้ายตัวเลย
เฮ้ย ตัวที่นี่หว่า เดี๋ยว จบอยู่มั้งในสโมก
ไม่ไม่อันนี้ยิงตัวล็อกนี่
หมดปะ
หมดหมดหมด ก็อยู่ในบ้านอยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ชั้นสอง ขึ้นดาดฟ้า ไม่หามั้งน่าอยู่ตรงบันไดเออขึ้นดาดฟ้า
เน็ตเน็ต
เน็ต เน็ตมาเน็ตกลับไม่โกงปาไฟด้วยไม่ใช่เน็ต เฮ้ยอยู่ชั้นสองพี่ปอน
ระเบียงระเบียงระเบียงเหมือนเดิม
ชั้นสองตรงระเบียง ตายเน็ต
โอ้ โห
บอกแล้วว่าเน็ตของมัน ไม่เห็นมันปลา
ไม่เห็นอยู่นึกว่าหล่นหล่นบันไดไป เดี๋ยวมา
หืม ไปเล่นห้องน้ำนะ
อืม
เจ็บ
ตายเลย
เออไอตัวนั้นน่ะหัวแตกแม่งไม่ตาย
กลับมา
รถมาเดี๋ยว
เจ็บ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 
จอด
มันเจ็บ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  บ้านเหรอ
ไม่อยู่บ้านเล็กเนาะ
เจ็บอีก
เฮ้ยเชี่ยพี่โดนขวายิง โอเคตัวนอกน็อก
ตัวในตายเลย
น็อกเฉยๆอะตัวนอก รอบกูจะกรอบแดงเลย
คุณภาพกัน มันเข่า
เอา ยิงไอ้ดอกกัน แย่งไอ้ดอกกัน หาแล้วกูหาคี
น็อกกี่ตัวเลยนะ
วาบด้วย
รถระเบิด
เอ๊ะมีเอ็มหกแล้ว
มันเจ็บบ้างเนี่ย ตีที่ชนะ
จอยดอกสองตัว นั่นเหลือตัวหนึ่ง เฮ้ยสาม สายสุดตัวหนึ่งหน้าพี่ปอนเลย
เอายาวยาว สวย
น็อกเหลือตัวเดียว ไหนดอกปะวะ
อ๋อข้างไอ้ดอกเลย ปั๊มยาจะเสร็จแล้วไม่น่าปั๊มเลยน่าจะช่วยกันยิงก่อนนี้
ตัว
ตัวตรงไอ้ดอกมันน็อกตัวหนึ่ง มันน็อกกี่แล้วตัวหนึ่งมันนั่งนั่งจบอยู่
อ่า
สวย โอ้มันชุบเสร็จพอดี
เออ
อด
ได้สี่คิวเลยพี่
เอาอาร์คไปแล้วใช่ปะเอายัง
ไม่ได้เอา
คือมีคนวิ่งมีคนวิ่งตรงนี้
ไหน
Marked a location.
โอ้เดี๋ยวจะอาแล้วกูไม่สเปรย์ละไอ้สัตว์
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เยอะด้วยโอ้ยเย็ดเค ไอ้เหี้ย อัดคลิปปะเนี่ยโอ้ยขวา
สวย
ไปเลย
มันก็เนียนไป กลัวเดินเดินแล้ววูบ
อ๋อแต่บอก ปั๊มปั๊มยาสู้วง
โหดจัง
น่าจะก็เราหาในวงไม่เจอเลย คนแค่ปั๊มยาสู้วง